ก่อนที่จะกรวดน้ำรับพรก็จะได้ กล่าว สัมโมทนียกถาสักเล็กน้อย ตามสมควรแก่เวลา วันนี้นะ พวกเราได้มาร่วมกัน นะทำกิจกรรมทำบุญครบรอบ นะรพสตของเราปีที่เท่าไหร่แล้วดร. 34 ปีโอ้34 ปีก็3 ทศวรรษเนาะ เร็วมากนะ การที่ นะพวกเราได้ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะถือว่าเรารักษานะประเพณีกิจกรรม อันดีงามเพื่อที่ทำให้พวกเราได้นะมีความสามัคคี แล้วก็เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะเพื่อจะเป็น นะกุศลให้พวกเราได้นะทำงาน นะแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะแล้วก็เป็นการสร้างบารมีบุญกุศลด้วย ทานบารมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะถ้าพวกเรา นะไม่ร่วมด้วยช่วยกัน นะรักษาประเพณีนะ มันก็จะหายไปนะบางที นะจากสภาพเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็ทำให้บางคนท้อแท้เหนื่อยใจเหมือนกัน นะแต่ถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อว่า เราทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นสุขภาพของเรานะดีขึ้นนะกำลังใจของเราดีขึ้น มันก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตในการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ อาตมาเชื่อเลยว่าบุญกุศลนั้นนะ เราต้องทำเรื่อยๆทำอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแม้แต่การช่วยงานกิจกรรมสังคมส่วนรวมตลอดถึงเรานะฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าให้ความรู้นะการให้ส่วนบุญต่างๆอนุโมทนาส่วนบุญต่างๆหรือว่าการทำความเห็นให้ถูกต้อง นะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเพราะชีวิตของคนเรานั้นมันต้องอยู่ด้วยกันนะเราอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ยากมากนะแม้แต่อาตมาแต่ก่อนไปอยู่รูปเดียวสุดท้ายก็ต้องมาอยู่กับสังคมนะแต่ก่อนไม่ชอบนะอยู่สังคมเนี่ยเห็นคนเยอะไม่ได้ นะปวดหัวเนี่ยหนีอย่างเดียวเครียด พอเราได้ผ่านการฝึกหัดมาระดับหนึ่งแล้วเรามาอยู่กับสังคมเราก็ช่วยแก้ปัญหา นะเท่าที่เราทำได้นะบางอย่างมันก็เกินกำลังเราเราก็เอาไว้ก่อน การทำงานของคนเราก็เหมือนกันล้วนมีแต่ปัญหาอุปสรรคทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็น ข้อสอบเรานะมันทดสอบความรู้ความสามารถของเรามันท้าทายความรู้ความสามารถของเราก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือว่าสังคมส่วนรวมทางร่างกายหรือว่าทางจิตใจ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลง ให้ทันเหตุการณ์ให้ทันกับสภาพความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เดี๋ยวนี้นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างมากเลย นะแม้แต่อาตมาก็เหมือนกัน แต่ก่อนเราสวดมนต์เราก็สวดตามแบบตามตำราตามครูบาอาจารย์นั่นแหละ สวดมานานๆรู้สึกมันเบื่อทำวัดสวดมนต์ก็เหมือนกันตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว วันไหนก็บทนี้แหละนะ มันวนๆอยู่กับวังเดิมเก่าๆแต่พอออกมาปฏิบัติพอหยุดเรียนออกมาปฏิบัติมันเห็นความแตกต่างจากเดิมเห็นความจริงๆแล้วศาสนาของเรามีอะไรที่ให้ศึกษาเยอะ นะเราอย่าไปติดตามบางอย่างแต่ที่มันเดิมๆพูดเดิมๆคิดเดิมๆทำเดิมๆบางทีมันจำเจ มันอาจจะถูกต้องเหมาะสมในการนั้นสมัยนั้นแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ แม้แต่บทสวดมนต์ก็เหมือนกัน แต่มาสังเกตดูถ้าเราปรับให้ทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ มันรู้สึกว่าจะเห็นอะไรแตกต่างเยอะมาก ในการสวดมนต์แต่ละวันอาตมาพยายาม ตั้งใจสวดนะสวดแล้วก็เห็นผลกับตัวเองว่าจิตใจของเราหรือว่าสภาวะนั้นมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากสังคมโลกเหตุการณ์ต่างๆนี่มันเกิดขึ้นแบบแรงด้วย ฉะนั้นบางอย่างเรามองด้วยตาไม่เห็น แต่ว่าปฏิบัตินั้นสามารถที่จะสัมผัสบางอย่างได้ นี่คือเกิดจากการพัฒนา นะทั้งองค์ความรู้วิชาการต่างๆแล้วก็เรามาฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สงบอบรมวาจาของเราให้สงบ อบรม กายของเราให้สงบนะพอกายวาจาจิตใจสงบแล้วมันจะมองเห็นได้หลายอย่างเรียกว่าเป็นฐานของปัญญานั่นเองความรู้ที่มัน กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เดี๋ยวนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการพัฒนา เกิดจากการฟังแล้วเอามาคิดมาพิจารณามาแยกแยะแล้วก็มาลงมือปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ก็ได้ นี่คือสิ่งที่มันมีอยู่นะเพียงแต่เราบางทีเราไปติดกับหลักวิชาการเดิมๆความคิดเดิมๆของครูบาอาจารย์ นะซึ่งท่านคิดได้แค่นั้นแต่ถ้าเรามาต่อยอด มาขยายขึ้นนะขยายความให้มันชัดขึ้น มาต่อให้มันกว้างขึ้นก็ทำให้เราได้ความรู้ใหม่นี่คือสิ่งที่ในบางทีคณะสงฆ์เราบางทีก็ไม่กล้าที่จะมาขยายไม่กล้าที่จะเพิ่มเติมในส่วนที่มันขาดนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกันอาตมาก็เหมือนกันทางพระผู้ใหญ่บอกว่าให้เอาแบบตำราเดิมๆอาตมาก็อึดอัดอยู่ไม่ได้ อาตมายังอยู่ใกล้พระผู้ใหญ่ไม่ได้เลยเพราะว่าท่านจะให้เราทำตามที่ท่าน พูดตามที่ท่านคิดตามที่ท่านซึ่งเราไม่ใช่คนอย่างนั้น เราคนออกนอกกรอบนะอาตมาเป็นคนออกนอกกรอบมาแต่ไหนแต่ไรก็บอกไปซ้ายอาตมาไปขวาก็บอกไปขวาอาตมาไปซ้ายอาตมาเป็นคนอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเป็นคนดื้อก็ใช่ แต่ความดื้อของเราทำให้เราได้เห็นอะไรต่างจากคนอื่น นะเราเป็นคนที่ชอบค้นคว้าชอบของลึกลับที่มันเอ๊ะของนี่มันมีจริงหรือเปล่าเทวดาต่างๆมันมีจริงความสงสัย พอเราเรียนมาเห็นในตำราโกหกเราหรือเปล่าไอ้ความที่เราอยากรู้เนี่ยแหละมันทำให้เราต้องค้นคว้าต้องแสวงหาต้องลองผิดลองถูกสุดท้ายอาตมาเลยมาได้ความรู้ใหม่จากการที่เรา ลองผิดลองถูกนี่แหละนะพอเราได้ความรู้ใหม่แล้วจะไปสวดแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ไปแล้ว มันคล้ายๆกับว่า มันอิ่มจุดนั้นแล้วมันพอจุดนั้นแล้วแต่วันนี้จะไปแบบหน้าอย่างเดียวใครจะว่าไงก็ช่างฉันจะไปของฉันอย่างนี้นะเพราะว่ามันเห็นกับตัวเองแล้วว่าปฏิบัติแล้วมันเห็นผลเรียนมาแล้วปฏิบัติแล้วมันเห็นกับตัวเองนะคนอื่นเขาไม่รู้กับเราเพราะว่าเขาเข้าไม่ถึงหรือว่าเขาไม่ได้ทำกับเรานะทำเหมือนกันแต่ยังเห็นไม่เหมือนกันอันนี้เรื่องของปัญญาเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของ การจำแต่ของเดิมๆบางทีมันขยายเกิดจากการขยายความเกิดจากการต่อนี่แหละต่อยอดเหมือนจากนักวิทยาศาสตร์ นะคนนี้ก็คิดได้ระดับนี้นะเขามาต่อยอดเพิ่มเยอะได้ความรู้ใหม่อีกเป็นการต่อยอดความรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะแต่ของประเทศเราไม่ค่อยเน้นจุดนี้เน้นให้เชื่อตามตำราตามครูบาอาจารย์ ห้ามออกนอกกรอบนี่คือเรามาติดกรอบตัวนี้นะแต่ของอาตมานี่พอปฏิบัติแล้วมันกว้างขึ้น มันเห็น มันมองไปดูที่ผ่านมามันเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่า ไอ้ของที่เราค้นคว้าลองผิดลองถูกมานี่มันทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างนะเหมือนแต่ก่อนเราเคยอยู่แต่ในกะลากบในกะลานั่นแหละคิดว่ามันมีอยู่แค่นั้น ตามที่ครูบาอาจารย์บอกตามที่ตำราบอก แต่พอเราออกนอกกะลามาเมื่อไหร่โอ้มันมีอะไรที่น่าศึกษาเยอะเลย นะนี่คือสิ่งที่ความแตกต่าง ฉะนั้นอาตมาก็พยายามให้ญาติโยมได้ฟังหลายๆอย่างว่าบางทีลองฟังดู แต่วันนี้ไม่เข้าใจแต่ต่อไปอาจจะเข้าใจก็ได้นะอย่าว่าแต่พวกเราไม่เข้าใจเลยแม้แต่เทวดาหรือว่าภาคละเอียดเขายังไม่เข้าใจเลย เข้าไม่ถึงนะเพราะว่าละเอียดอาตมาจึงบอกโอ้มันของใหม่ๆของสดๆของร้อนๆ เวลาอาตมาสวดมนต์อาตมาสวดแบบเอาปัจจุบันเลยต่อขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลย นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอาตมาก็พยายามบันทึกเสียงไว้บันทึกเป็นภาพไว้เพื่อ อีก20 30 40 ปี 50 ปีข้างหน้ามีคนมาต่อยอดอาตมานะคนที่เขามีความรู้ก็อาจจะหาเขาอาจไม่เจอว่าอาตมาคนมาถึงจุดนี้แล้วเขาจะได้ต่อไปอีกต่อไปข้างหน้าได้ด้วยนะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะเราอย่าไปคิดว่าเราเรียนในระบบจบแล้วจบเลยไม่ใช่เพราะว่าเราเรียนบางสาขาที่อีกสาขาอีกหลายสาขาเราไม่ได้เรียน นี่คือสิ่งที่ มันกว้างมากนะ ในเรื่องของปัญญาวิชาการต่างๆเยอะมากทั้งผิดทั้งถูกนั่นแหละทั้งทางโลกทั้งทางธรรมพ้นจากโลกนะพ้นจากธรรมอีกนะสัมมาวิมุตติมิจฉาวิมุตติมันไกลไปไกลมาก นะฉะนั้นหลายๆอย่างมันจึงเป็นสิ่งที่ เราพยายามเปิดโอกาสไว้อย่าปิดโอกาส อย่าปิดกั้นว่าตำราแค่นี้เราเอาแค่นี้อันนี้มันน้อยไป นะถ้าเราบำเพ็ญบารมีทางปัญญาบารมีอาตมาก็คิดเหมือนกันว่าอาตมาเนี่ย บำเพ็ญตัวไหนเนาะนะพอเอาชื่อตัวเองพรหมปัญญาไปต่อกับปัญญาบารมีมันลงกันเปี้ยเลย นะปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีพอเราไปบำเพ็ญปัญญาบารมีมันก็เลยตีแตกหมดเลย ตีทั้งทานตีทั้งศีลอะไรไปหมดเลย นะฉะนั้น หลายๆอย่างเป็นการ ย่อยสลาย นะบางคนไม่รู้ก็ว่าอาตมาไปทำลาย นะความรู้ของครูบาอาจารย์ นะความเชื่อในเดิมๆนะที่เขาเคยเชื่ออย่างนั้นแต่เรื่องของปัญญาไม่ใช่เรื่องของเหตุของผลนะที่ว่าท่านบอกว่าอย่างนี้มันดีหรือไม่ดีผิดหรือถูกยังไงมันมาแยกแยะมันเรียกว่าธรรมวิจยโพชฌงค์ก็ได้ มันจะมาแยกแยะ
ช่างภาพสุดยอด
นะเหมือนกับเราทำวิทยานิพนธ์นั่นแหละเราตั้งนะคำถามแล้วก็ต้องหาคำตอบนะ ถ้าเราไม่ตั้งคำถามเราก็เชื่อแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆนะฉะนั้นหลายๆอย่างเราต้องลองคิดใหม่ดูบ้างต่างจากนี้มันมีหรือไม่ ต้องพลิกแพลงนะหลายๆคนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้เขาพลิกกล้าพลิกความคิดนะจากที่เราเดิมอย่างนี้เราพลิกจากหน้าหลังมือเป็นหน้ามือเป็นหลังมือมันเป็นยังไง พลิกไปพลิกมามันดูสิ่งเดียวกันเนี่ยมันมีสองด้านถ้าสามด้านสี่ด้านมันเป็นอย่างไร นั้นหลายๆอย่างเราพยายามมองให้กว้างมองให้รอบมองทุกๆด้าน ทั้งอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงนะนี่คือสิ่งหลายๆอย่างที่ฝากไว้สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทาง ญาติโยมซึ่งนำโดย นะผอ.รพ.สต.แล้วก็ด็อกเตอร์นะผู้ช่วยนะสาธารณสุขอำเภอตลอดถึงนะผู้นำแล้วก็อสม.นะในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งผลให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนจงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา
ติโย
เววาชันตุสัพพโรโค เวนัสตุมาเม
ภวะ
ตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวามิ ธนาสีเลสเนจังวุธาปจายโน จัต ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินางปุเรต ปารมีสัพพาปัตโตสัม ทิโมตตมังเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาม เลสากยานังนันทิวัฏโนเอวัง อหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเลงอปราชิตปัน สีเสปทวิโปคะเรงอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จยุสุเยทังพรหมปัญญาจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจา มังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเมปทาขินัง ขินานิกัตตวานลพันตาเถ ปาทาขิเนงอาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอา พุทเทปัสสนานังทาขิเนยเยงอนุตตเรงอาเคธัมเม นางวิราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปัสสัน นางปุญญาเขตเตงอนุตตเรงอาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขัง อาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรมสมาหิโตเทวภูโต วางอาคาปัตโตปโมทติติอายุโทภลโททีโรวันนโท นโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตตวาพลัง นางสุขันจะปฏิภาณโทเทคายุยาสวามติยาทยาทุปปัจจติติกาเลททันติสปัญญาวทันโยมตมาชรากาเลนะเทนังอริเยสุโชโพ สุตาติสเวปัสสนมนาตัสสวิปุลาโหติทาขินาเยตัถาอนุโม ยาวาจังกรนติวานเตนะทาขินาโอนาเตปิปนสภาคิโนตัสสมาทเทงอาปติวานจิตโตยาตเทนางมังอา ปุญญานิอัตโลกัสสมิงปฏิทังติปานินันเต พุทธาโภคาพตาภัจจาวิตินางอาปทาสุเมอุทัง ทักขินาทินนางอโทปัญจภเลกตาอุปัฏฐิตาสีลวันโต ยตาพรหมปัญญาจาริโนยถาทังโภคเมชยปันดิโต โสเมงอาทงอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยังเอตังอนุสรังมัต อริยธรรมเมธิโตนโรอิเทวนังปสังสันติเปจสังปโมทเทติยัสสมิงปเทเสกาเปติวาสังปันดิตชาติโย ละวันเตตโพเชตวาสัญญเตพรหมปัญญาจาริโนยาตาตเทว อาสงตาสังทาคินามาติเสตาโปชิตาโปชยันติมานิตามานยัน นางอนุกัมปันติมาตาโปตังวะโอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโส ภัทรานิปัสสติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพุทธตาสัพพพุทธา เวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพธรรมตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพสังฆตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรา ตุสาภพรหมตาสาภพรหมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรา ตุสาภพรหมตาสาภพรหมานุภาเวนัสทธาโส ตุเมภวตุสาพมังคลังราคันตุสาภเคมตาสาภเคมา เวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสาพมัง ราคันตุสาภเทวตาสาภเทวานุภาเวนัสทธาโสภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรามตุสาภปัญญาตาสาภปัญญานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม ตถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเม ทิทางเป็นดปาโตตทุปพล ธาตุมัตตโก
นิสัตโตนิจีโวสุญโยสัพ
โพปนายังเป็นดปาโตอชิโคชเนโยอิมัง
โพธิกายัง
ปัตตวังอติวิยา
ทิโคชนีโย
ชายาติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ด้วยยกบาตรไปที่นู่นด้วยที่ห้องประชุมโอเคช่วยกัน นิมนต์พระคุณเจ้าไปฉัน